สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน EP 1นะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลย น่ากลัวมาก น่ารัก น่ารักนะ ไม่น่ากลัวเลย น่ารัก มันน่ารักนะ
คนน่าเศร้าเลย กู้ภัยบอกว่าจ้าเดี๋ยวกลับมารับนะ พอกลับมาไม่น่าจะตายตกน้ำตายแล้ว แข็งเลย
โอเคเริ่มเกมได้ เริ่มไปหนึ่ง บิ๊ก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 เออ เปิดมาก็เจอเลยอะ เปิดมาก็เจอเลยอะ ช่วยข่อยแน่ช่วยข่อยแน่เอ้ย
แกไม่ฟังไม่บอก